สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างกระเป๋า Pando Wallet ในระบบ Mainnet สองจุดศูนย์ นะครับ วิธีการเนี่ยหลักๆแล้วจะเหมือนกับสิ่งที่เราเคยสร้างกระเป๋ามาใน Mainnet หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คือที่เราเคยสร้างแล้วเนี่ยใน Mainnet สองจุดศูนย์ วิธีการจะสร้างเหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าระบบกระเป๋าใน Mainnet สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมีความปลอดภัยกว่าในระบบ Mainnet หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ เราเข้าไปใน Google Chrome ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้าไปใน Google Chrome เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะแนะนำทุกท่านเลยนะครับ จะแนะนำว่าท่านเข้าไปกดที่ปุ่ม สาม ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม สาม ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เรียกว่าหน้าต่างที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้เวลาเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้ว เวลามีคนอื่นมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นี้ต่อเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่าเราเคยไปเข้าเว็บไหนอะไรอย่างไรบ้าง แนะนำให้ใช้ให้เป็นเป็นเป็นกิจจาเลยแล้วกันนะครับ โอเค หน้าจอจะออกเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะ นำลิงก์นะครับ ในการสร้าง wallet เนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด enter นะครับ ผมขออนุญาตขยายให้เต็มนะครับ โอเค พอตรงนี้แล้วเนี่ยเรากำลังจะเข้าไปสร้าง wallet นะครับ การ create wallet ตรงนี้นะครับ วิธีการเข้ากระเป๋า wallet นะครับ จะมี สาม วิธีนะครับ อันแรกเลย Key Store Mnemonic Phrase แล้วก็ Private Key นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูวิธีการที่จะสร้างกุญแจทั้ง สาม ดอกนะครับ เราจะมาสร้าง wallet นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีสร้างกุญแจทั้ง สาม ดอกเลย ทั้งกุญแจแบบ Key Store กุญแจแบบ Mnemonic Phrase แล้วก็กุญแจแบบ Private Key นะครับ โอเค กด Create Wallet นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ password ที่เดา ยากๆนะครับ ขอให้เราจำได้แต่ว่าเดายากๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะเดา password ของเราออก ขอให้เราใช้ password ที่เราจำได้ แต่ว่าจะเดาคนอื่นเนี่ยจะเดาไม่ได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราให้เรากดคำว่า I agree ตรงนี้นะครับ I agree ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าสิ่งที่บริษัทสื่อสารก็คือว่าเราต้องเป็นคนเก็บ password หรือ keystore พวกนี้เองนะครับ บริษัทเนี่ยไม่สามารถ reset ให้เรานะครับ เราต้องเป็นคนเก็บข้อมูลพวกนี้ให้ดีเองนะครับ แล้วเราก็กดคำว่า download keystore นะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลด keystore มาเรียบร้อยแล้ว ส่วนมันไปเก็บอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูนะครับ มันจะไปเก็บอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค พอถึงตอนนี้นะครับ เรากำลังจะสร้าง วิกุญแจอีกหนึ่งดอกนะครับ ที่เรียกว่า mnemonic phrase นะครับ สิบสอง วลีนะครับ mnemonic phrase สำหรับท่านที่กำลังเปิดกระเป๋าอยู่นะครับ ท่านที่ต่อ Wi-Fi อยู่ขอให้ disconnect Wi-Fi ท่านที่ต่อ LAN อยู่ก็คืออาจจะถอดสาย LAN ก็ได้นะครับ คือไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ช่วงนี้เนี่ยระบบยังทำงานได้อยู่ สาเหตุที่เราแนะนำว่าให้ถอดอินเทอร์เน็ตออก หรือว่ายกยกเลิกการต่ออินเทอร์เน็ตณช่วงนี้นะครับ ก็คือเพื่อที่ว่าไม่มีใครสามารถรีโมทหรือว่าแอบเข้ามาดู ตัว สิบสอง วลีของเราได้ หรือว่า private key ของเราได้นะครับ ระบบยังทำงานได้อยู่นะครับ ขอให้ช่วงนี้เนี่ยท่านสามารถ disconnect Wi-Fi หรือถอดสายแลนได้นะครับ แต่ในแง่ของตัวผมเนี่ยผมอาจจะยังต้องต่ออยู่ เพราะว่าผมยังอัดซูมอยู่นะครับ แล้วท่านก็กดคำว่า continue นะครับพอ continue เรียบร้อยเนี่ยจะมี สิบสอง วลีขึ้นมานะครับ ท่านสามารถกดตรงนี้นะครับ copy นะครับ copy นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เอาไปเก็บไว้ใน อาจจะเป็น Excel ก็ได้ อาจจะเป็น Word หรืออาจจะเป็นเป็น Pad นะครับ เก็บไว้นะครับ เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ กระเป๋าใบที่ หนึ่ง ท่านก็เก็บ mnemonic phrase ของตัวที่หนึ่งนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ถัดจาก copy mnemonic phrase ไปเก็บแล้วนะครับ กุญแจอีกดอกหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า private key นะครับ ขอให้ท่านกดตรงนี้นะครับ view private key นะครับ พอกดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ จะมีรหัสขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นรหัส private key ของเรา รหัสกุญแจส่วนตัวของเรานะครับ เช่นเดียวกันก็ท่านจะต้องกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ใน Excel หรือว่าใน Word หรือว่าใน Pad ของเราเก็บให้เป็นหมวดหมู่นะครับ wallet ที่ หนึ่ง mnemonic phrase ที่ หนึ่ง private key หนึ่งนะครับ เก็บให้เป็นหมวดหมู่นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นท่านก็ close นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะมา unlock wallet แล้วนะครับสำหรับท่านที่ถอดสายแลนเมื่อสักครู่ disconnect Wi-Fi เมื่อสักครู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยท่านอาจจะต้องถึงเวลาที่ท่านจะต้องต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตกลับมานะครับ ต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi กลับมา ต่อสายแลนกลับมานะครับ โอเค เราจะมาดูนะครับ เหลืออีกขั้นตอนอีกนิดเดียวก็จะสามารถเปิดกระเป๋าได้อย่างเรียบร้อยนะครับ เรากด unlock wallet นะครับ ตอนนี้ต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรากดคำว่า choose keystore นะครับ เราไปเลือก keystore file นะครับ keystore file ของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในตรงนี้นะครับ จะไปอยู่ในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ เราสามารถ copy นะครับ copy ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราถนัดได้ รวมทั้งเรายังสามารถ rename ก็คือเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เราสามารถจำได้ อย่างตัวนี้เนี่ยตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น keystore ของกระเป๋าใบที่หนึ่งนะครับ เราอาจจะใส่รหัสเลขหนึ่งเข้าไปข้างหน้าก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่แต่ละท่านเพื่อให้จำได้นะครับ อันนี้ผมก็จะบอกเป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆไว้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็กดคำว่า open นะครับ open นะครับ keystore file เลือกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ password นะครับที่เรา ใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเราก็กด unlock wallet นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยกระเป๋าก็จะถูกสร้างแล้ว ตัวนี้เป็น wallet ไอ ดี ของเรานะครับ ขอให้เราเช่นเดียวกันนะครับ copy ตรงนี้นะครับ copy กับ wallet ไอ ดี นะครับ ไปเก็บไว้ใน Excel หรือ Word หรือว่าใน Pad ของเรานะครับ เก็บให้เป็นหมวดหมู่นะครับ wallet ที่ หนึ่ง ก็เก็บในชุดที่ หนึ่ง นะครับ เพียงเท่านี้พอ copy เรียบร้อยตอนนี้เพียงเท่านี้เนี่ยท่านก็สามารถสร้าง wallet ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ณ ตอนนี้ยังมี พี ที เอ็กซ์ เป็นศูนย์ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการโอนนะครับ จากกระเป๋าใบเดิมนะครับ กระเป๋าใน wallet หนึ่งจุดศูนย์ มาที่ wallet สองจุดศูนย์ นะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยท่านสามารถ log out ได้เรียบร้อยนะครับ ท่านสร้างกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ